ไหนดูซิกี่ตัวเนี่ย สาวสวย ไหนพ่อดูซิดู
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนผ้าให้
ของเชียร์ พี่มีพี่มั่ง เจ้าพลอย ของเชียร์ไหนพ่อดูซิ ไหนพ่อดูซิ อืมครับแป๊บนึงแป๊บนึงพ่อดู
นั่นนั่นไงตัวน้อยนี่นี่นี่ไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวสีขาวตัวที่หก กำลังคลอดอยู่เลย
ออกมายังออกมาแล้วมั้งพวก
ยังยังออกของมาครึ่งตัวเนี่ย
อ๋อเหรอ สีมันยังไม่มีแรงเบ่ง
หกตัว โอ้โห เอาพี่มี ดูน้องเหรอ หืม พี่มีดูน้อง ไม่เอาไม่เข้านะพี่มีไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าหนูไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้า
สมพรปากแม่จ๋าแม่จ๋าจะเอายี่สิบตัวเดี๋ยวแม่ปุ้งอีกสี่ตัว
หก
ยี่สิบตัวพอดี
จะพลอยนอนเฝ้าทั้งวันเลยวันนี้
เฝ้าพี่พี่เรียกมาเฝ้าพี่พี่พี่มาไอพี่มี
พี่มีไม่ลงนะ
ไม่ลงนะลูกไม่กลัวน้องลูก กลัวแต่เวลาไปขายของมันจะกวนน้องเนี่ย
ไม่ควรหรอ ดำสองน้ำตาลสองขาวสอง โอเค เอาเบ่งซะ
อย่างนี้ลูกเอาให้หมดลูกหมดยัง